กัน เอาขึ้นเอาลง เอาขึ้นครับเอาขึ้นครับเอาข้างบนขึ้นที่ออฟสองเลยครับ
สวีดัส สวัสดีครับพี่น้อง
โอเคครับ
เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องเนี่ย มาแล้วมาแล้ว เราพร้อมแล้วนะครับ ที่ทำการแสดง ครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบื้องหลังเวทีนะครับ
เราจะเปลี่ยนขึ้นที่ออฟสองนะครับ
ตอนนี้นะเวทีพร้อมที่จะจวดสาดปราบบึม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 แล้ว
เอาลงนิดนึงครับ โอเคครับ
เราจะพาไปเบื้องด้านหลังเวที ด้านหน้าเวทีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม รอ test เสียง
ลงแล้ว
รอ เมื่อเมื่อนี้ได้สองอันนี้
percussion ครับ
มารุ่นหมูคำกับหมูเลยสุดท้ายหมู เขาย้อนกันอยู่นี่
สามแล้ว
การใช้แต่ว่าจักทิพแล้ว
เยลีสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับอันนี้ทีมงานไลฟ์สดนะครับพี่น้องเนี่ยติดตามเอฟซีกันทั้งนั้นเลยครับพี่น้องเอฟซีครับ ครับผมเดี๋ยวเขาข้างหลังกันไปเบิ่งกันว่าข้างหลังมีเพิ่งไหนอยู่ ครับพี่น้อง
โอเคครับเดี๋ยวอาจารย์ขอ
ทีมงานกำลังเตรียมสังกะสี
test ไมค์ได้ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแป๊บนึงครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับไป
ครับ สวัสดีครับ
กินข้าวหรือยัง
ผมไม่กินข้าวเย็น
จริงโอ้เหรอ อ่ามา เข้ามาดูเข้ามาดูว่าใครอยู่ยังไงอะไร สวัสดี ม่วนป่าม่วนเมียงมาพ่อพอดีครับพี่น้อง
เช็คเช็ค
พ่อสร้างกับโบพอดีก็อยู่ป่าแท้
เช็คทดสอบเช็คสามสี่ห้าเช็คเช็ค
มันเต็มมันเต็มเบิร์ด
มันเต็มเตี๋ย
เช็คทดสอบ
เต็มเต็น
อ๋อ
เต็มเต็นก็เลยต้องอยู่ป่าครับสร้างก็สร้างป่าก็อยู่ป่าตัวเนาะ
อ่าพี่ไมค์ช่องนี้มันจะเป็น อ่า
สร้างป่าเสียสร้างป่าเขาเมืองบ่
สองตัวในช่องเดียว
เอาเดี๋ยวนี้
สร้าง
เช็ค
เดี๋ยวนี้เขาพาเที่ยวไปเห็นน้ำลัน
สร้างป่า
เช็คทดสอบเช็คสาม
เนี่ยย่างก็มีที่ล่ะ
เอาบ่
สี่
เออเอามายังอีกป่ะนี่ หอยอยู่นี่มีคือเอาคนละว่ามันอันเชียงคอยว่ามันเชียงใน
เอาบ่แล้ว บ่รู้แล้ว
ว่ายังไงก็ยุ่งสั้นยังว่าสร้างป่าเนาะ
โอ้
สร้างป่าก็โบป่าเนาะ
ครับผมนี่ซอกดาวช้างซอกดาวไง
การชกกล่าวโอ้
เช็คเช็คทดสอบสามสี่ห้า
มุเจ้าคืออยู่ธรรมชาติแท้ ฮะ
ปกติครับปกติ
มัน พวกธรรมชาติเกินไปมั้ง
อื
อันหอยอยู่หันกับธรรมชาติจะได้มันเอาไปเหรอ
ม ยังไง
<laughs> คอมเมนต์
โมโหโมโหได้เลยว่าทันเนี่ย
เอาพ่อพากันรู้เลยติว่าอะไรคืออะไร
ไม่ไม่ไม่ได้มองไม่ได้สนใจเลย
ไม่ได้มองสนใจ กินข้าวกันหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับผมกินข้าวแล้วไหม
เอา เอาก็กินมาตาพูดละตาบ้าน
บอกโอ้ยบอกกินข้าวดอกอันหายไปเมื่อคืนนี่กินหมดละมั่ง
ยังอยู่
เอายังอยู่
อาหารอาหารบ้าง
อาหารว่างโอ้ย
ครับ โอ้สร้างนี่เข้าใจพ่อเยลี่เลย เอาอาหารว่างรับประทานหลังหลังหลังจากเลิกเลิกงาน ผลไม้ย่างดีครับสตรอเบอรี่ <laughs> เอา ครับ สวัสดีครับแม่ติ๋ม ครับ
เช็คเอาตัวนี้ลงเลยครับ
สวัสดีครับแม่ติ๋มเอาสวัสดีสวัสดีไอ้ก้อย
รถ
อ๋อสวัสดีจ้า
เอ
เช็คท้ดสอบสามสี่
ยก้อยครับ
ก็ยังค่ะ
โป้ก้อยก้อยโป้
เอาที่เอาของลงครับ
เอาเห็นพ่อเห็นพ่อกันใช่บ่พ่อพ่อย่าไหม
อันบ่อยู่จ้าเป็นบ่มากค่ะเบาหวานขึ้น
เราเป็นหยังก่อน
เบาหวานขึ้นตาค่ะ
สี่สี่เช็ค
นี
one two
อะไรตูนแล้วอยู่บ้านเล่าตัว
่ เตี้ย
เอา
เออเจ้าเบิ่งกันเด้
สี่ one two
อ ก้อยเอ้ยเจ้าเบิ่ง
two one two
พระเอกกันใช่เด้อ
จ้าจ้าจ้า
เช็ค one two
ดูแลกันดูแลกัน
ว่า
เดี๋ยวตูนเล่าอยู่
คัน คันเห็นเล่าบอกสั่งความไปหาเด้อ
วางไหนเนาะค่ะ
จงไว้ข่อยกินน้ำไม่ได้ยังก็เลย จงไว้ให้เล่นน้ำเนี่ย เอาน้องแก้มตัวไหนแม่อยู่ทางคุณไหม
ฝากไปถ่ายคลิปหรือฝากไปนอนเดี๋ยวมาเบาดู
หวัดดีน้องแก้มหวัดดีน้องแก้มหวัดดีหวัดดีพระเอกหวัดดีแม่ยายจื้น
ฝากไปถ่ายคลิปแล้วก็หายโต
เอาวัด
ตีหนึ่งจังมา
เอาหวัดดีกันใช่หวัดดี
อย่ามาเบาตี
ไอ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 แอดมินเพจ
ถ่ายมานี่
ที่รักหวัดดีจ้า อ่า
ถ่ายมานี่
เช็ค
ว่าไง
ทดสอบสามสี่ห้าเช็ค one two อ่าขอนะครับ
ถ่ายคลิปแต่คลิปเดียวแล้วก็หนี จะไปใส่ต่อใส่
two one two two
พุ่น ย่ามเลิกพุ่นจะเห็นหน้าพอบอกไปมา
one two one two
ขากระยางบ่ได้
เช็ค one two
ลอยขาลอยมาแต่ละมือ
โอเคครับ
ห้าแดกดาก
two one two
หน้ากระเหลืองพร้อม
คนอยู่ในวงเนี่ยรู้แล้วหัวจักใจข่อยมาที่เนาะ
<laughs>
เอาหวัดดียังทั้งอีกนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพระเอกกำลังรีบเฝ้าแต่งตัว
one two two
เอาอันนั้นกับพระเอกที่ยับไปนั่น
one two
พระเอกยื่น
กับพระเอกป่วง
ครับผม
โอ้ย
two
ยาย
ครับ
ไปกำเนี่ยเด้อน่ะอันใหญ่ๆอยู่หั่นเนี่ยกำเนี่ยเด้อ
เอามาแลกกันกำมา
เพียงกันกำ
เออ
เจ้าที่กำใส่ข่อย
กำหำ
โอ้
ว้าย
ว้าวว้าว
แปลว่าอะไรหนูไม่รู้จักพูดไม่ได้เลย
มันไม่รู้จัก
กำหำนี่นี่ก็บายลูกปุ๊บ
ไม่รู้ <laughs> พี่น้องเอาเพิ่นกำลังแต่งตัวว่าจะกวนลบเพิ่นดอก
กวนรถ
ว่าจะกวนลบเพิ่น
กวนรถกวนรถ
แต่ว่าเพิ่นนั่นเพิ่นกวนลบกันตั้งแต่เว้นแต่ข่อยจะมากวนยามนี่ล่ะ
One two โอเคครับ
อืมข่อยกวนยามนี่ล่ะเจ้ายัง ยังกับเว้นข่อยกวนเพิ่นบ่ได้มันสวนกัน
บ่แมนอย่าวางซั่น
ว่า
ถ้าบ่อยากเว้าน้ำตะข่อยเจ้าบ่เห็นบ่เฮ็ดคลิปดอก
One two
ฮะ
คันบ่อยากมาเว้าน้ำตะข่อยเจ้าจ้างเจ้าก็บ่มาเฮ็ดคลิป
คันบ่อยากเฮ็ดชีพข่อยบ่ว่าน้ำหมู่เจ้าก็ว่าเนี่ย
two one two
ขับรถทั้งวันเนาะแต่มาว่าไง
ข่อยสิมีเวลาสิ
One two
ไปว่าซั่นมาลำซ้ำซอย
ไปทุซอยแต่ว่าเอาไปทุซอยตัวเนาะเฮาขับรถแหม่
แล้วเบิ่งท้ายรถว่าซั่นมิแต่แล้วเบิ่งในรถมีแต่ผู้ชายภายในเบิ่งอยู่ท้ายรถมีว่าเกือบสนยองผู้หญิง
เอามันขึ้นปาดโอ้ยพี่น้องอย่าไปเสียเด้อเกิดสนยองอยู่รถตู้บ่มีเด้ออย่าพี่น้อง
บ่แม่นของข่อยลืมไว้แต่มื้อพุ่นแหม
เอาด้านก็ว่าแล้วก็ว่าของไผของไผอยู่
Check check one two
เอาพี่น้องนี่โอ้ยมาบ่นัวหัวมวนหยอกกัน บุญตาครับพี่น้องได้เห็นนางเอกก้อยก้อนหมู่
จ้า
แต่ตอนนี้หน้าสดบ่ก้อย
สดจ้า
โอ้บ่
เอาก้อยคืออืดแท้
เจ้าจะแต่งตัวยามไหนก้อย
แป๊บหนึ่งจ้าสร้างมาได้มาจ้า
แม่ เป็นยากน้ำสร้างแล้วเนาะ
เช็ค one two one two
สร้างมาเตย ล่าจ้า
one two โอเคครับเดี๋ยว
ว่าเทียสร้างเทียให้ก้อยสวยได้
ไม่สิ่งที่
บ่ธรรมดาเด้อเนี่ย
ขอเรียบร้อยนะครับ
เอาพี่น้อง อันนี้อีกเต้นหนึ่งของศิลปินบางครั้งบางที่อาจจะเห็นอยู่หลังเวทีแต่มื้อนี้เห็นอยู่ข้างลำโพง เพราะว่าสถานที่พี่น้องด้วยความจำกัดของสถานที่มันก็ต้องเป็นจังกี้ล่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบื้องหลังเวทีมีผู้ใดเนี่ย ตามไปดู
นี่เพลงหนึ่งเพลงนะครับหลังจากนี้เสร็จแล้วเราจะเริ่มเปิดภาคการแสดงทันทีนะครับ
สวัสดีแม่สุภาพครับสาธุที่แม่เพิ่นกำลังสิไหว้พระครับพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังสิไหว้พระ จักหน่อยจังสิย่างมาเล่นน้ำเหล้า จักหน่อยให้เล่าไล่สดกันผมจังสิมาเข้ากล้องน้ำเหล้า จังมวน นี่ครับ
เวลาแล้วแปดเหล็กนะครับเหล็กเวลามาประมาณ
นี่ครับพี่น้อง ช่วง กำลังทำการแสดงเนาะครับ
สิบนาทีแล้วนะครับปกติเราจะเริ่มตรง
น้องๆกำลังเตรียมตัวขึ้นเวที
เวลาทุ่มนาทีตีห้า
เพลงโชว์นะครับ
สาวหน่อยเป็นกันแท้มากเพราะเอาเปรียบพี่น้องนะครับแต่วันนี้เนื่องด้วย
นี่ จักหน่อยพี่น้องก็จะได้เบิ่ง
สถานการณ์หลายสิ่งหลายอย่าง เอฟซีแฟนคลับสาวหน่อยตัวจริงรู้นะครับว่าวันนี้เรามีการ
ทางไลฟ์สดนะครับพี่น้อง อ้าวพอดีพ่อยายสำ ยายสำว่าไงสู้ๆ
ประสานงานหลายอย่างนะครับกว่าจะได้เวลานี้มา
สวัสดีครับเป็นไง ขึ้นสุดท้ายแล้วเด้อเฮาจะได้ขึ้นมาบ้านแล้วเด้อ
ก็จะตั้งหันเบาสามพี่น้องครับขอกราบประทานอภัยแต่ทีนี้นะครับต้องขอขอบคุณก็คือระบบอากาศเราอัดพยายามเทสไปส่วนการแสดงข้อมูลร่วมมือหลังเวที
อ้าวสู้ อ้าวอ้าวเป็นกำลังใจให้ ไป สุดท้ายก็ตัวคือพี่น้อง เบื้องหลัง หลังเวทีพี่น้อง
เข้าสี่ให้พี่น้องในเต็มที่นะครับขอบคุณครับวันนี้มาส่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงกลับบ้านปกติเรามีที่เป็นซีเลยครับแต่เนื่องด้วยสถานการณ์หลายสิ่งหลายอย่าง
พาเลาะเบื้องนั่นเบื้องนี้ปั๊บเขาจะมาขายหยัง มันหลายคักหลายแน่เด้อ ปาดว่ามันร้านขาย
เราพบปะกับพี่น้อง
ขนม
วันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับรอบนี้ถือว่าเป็นรอบแรกของเราที่มีโอกาสมาส่งมอบความสุขหลังจากที่เราเข้ารอบ
ครับนี่คือการเบื้องหลังการถ่ายทำ
การเลิกก็อยากสิพบอยาก
คลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าเออชีวิตเบื้องหลังหมอลำเป็นจังได
อยากสิสาวหน่อยเพราะแค่รู้กันดีครับเมื่อปีสองปีแล้วพี่น้องครับหมอลำอะไรทำมาหากินขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ขอบคุณเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับและต้องขอกล่าวประทานอภัยสำหรับพี่น้อง
เฮาก็จะเบิ่งแต่เบื้องหน้าเบิ่งเบื้องหลังนำครับพี่น้องนี่ จะอยู่ประมาณนี้เนาะครับ
เราเข้าได้หูได้เห็นกันนะครับ
เอ้า เพิ่นสิเรียนแล้วเด้น้องก้อยยามใดเจ้าสิขึ้นฉากอ่ะ
เราจะมีการสวอปนะครับตรวจการก่อนเข้าสู่ภายในสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ
ก้อย คุณและช่วงโชว์ครับ ช่วงแรกก้อยพระท่านได้ขึ้นครับ
ก้อยขึ้นยามใดนี่
โรคภัยไข้เจ็บนะครับ
โชว์จดใต้ค่ะ
เข้าก็อาจสิได้ต้นโตได้เพราะฉะนั้น
โอ้ โอ้หยัง
โชว์
สิ่งสำคัญที่สุดนะครับขอท่านนะครับป้องกันตัวเอง
โอ้ยมันสิขึ้นแล้วเด้นี่
ด้วยการใส่แมสปิดจมูกเว้นระยะห่าง
ฟ้าฟ้าแต่งตัวเบียง
ป้องกันตัวเองได้พี่น้องเด้อโตผมผู้ว่าเองนะครับก็ยังรู้เรื่องว่าอาย
ยามใดยามใดสิได้เบิ่งเจ้าความงามเจ้า
ป้องกันตัวเองที่สุดแต่ก็อย่าพลาดได้
จักหน่อยจ้าเราสร้างกับมาหรอจ้า
มาปานมาเปิดแล้ว
ผมกินเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับแต่หายแล้ว
ตาเบิ่งยากเนาะ ไม่ยังอีทางคนบัดนี่
นะครับก็ได้บอกประสบการณ์ให้ฟังว่าความประมาทไม่ได้อยู่ที่โลกมันจะมาแต่
จากว่ามิตรนอน
ยายพวงเจ้าหยับออกจากต้นโพได้บ่เด้นี่
มันอยู่ที่ตัวของเราเอง เขาเผลอเลยมันมาในทันทีเลยพี่น้องครับ
ฮะ ยายพวงหยับออกจากต้นโพหน่อยดู
เพราะฉะนั้นแต่ที่อาการเกิดมากที่อาการ
ถ่ายรูปจังได้แบกกราวมาสวยแต่
ป้าพี่น้องวิวไหม
อาการแบบน่ากลัว ปวดตามที่ปวดตามหูปวดตาปวดหัวนะครับมีไข่สูงไข่ตั้งไข่ซ้ำเหียไข่ก็เศร้าประมาณจะมือสองมือพี่น้องความไปหาหมอหามารักษาสิ่ง
วิวกับต้นโพป้า พี่น้องเห็นว่าสวยมากเลยวิวด้านหลังไหมเหมือนจริงเลย เหมือนขนาดเลยวันนี้ไหม อ้าวโอ้บักแตงโม
โอ้ระวังแตงโม
สำคัญที่สุดยังกินแนวกินตอนนั้นนะครับไปฟัง
ป้ายายพวงครับพี่น้อง สวยกว่าขนาดเลยครับพี่น้อง
พี่น้องได้
ผู้ใดอยากเห็นยายพวงสวยมาเบิ่งเด้อเวทีหน้าเวทีสาวหน่อยเพชรบ้านแพงเฮา
เป็นเพียงแค่ผมบอกได้ครับทีมงานของเราผ่านการทดสอบมาเรียบร้อยทางสิ่งของ
เจ้าเรียนฉากหยังเจ้าเรียนเป็นหยังนี่
พี่น้องเนาะ เลยเอาพวกปรารถนาดีบอก
เจ้าเล่นเป็นอย่างใหญ่กินขา
อ่าเป็นแม่นมเขา
กับพี่กับน้องฟังอ่ะบอกว่าอย่าง
เป็นแม่นุ่ม
ค่ะอันก็ได้เห็นนมใหญ่ๆเพราะว่า
อะไรครับขออนุญาตพี่น้องทุกท่านแล้วกับพวกมันก็สื่อหน้าเวทีกับสุดยอดลำเพลิน
เอ่อ เลี้ยงเด็กน้อยหลายไว้เขาดู นม
โรงพยาบาล
ลูกหลาย
สาวน้อยเพชรแผงไอ้รูแผงลำเพลินเพลินมาฟังลำเพลินกับบ้านเสวยหัวใจ
จ้า
เอาครับพี่น้องไปเบื้องในไปที่ลำเพิ่น
น้อยเพชร
ครับนี่เริ่มแล้วพี่น้อง เอาก็ได้เบิ่งแต่ไฟเอกได้วันนี้มาบังแดนเซอร์ครับพี่น้อง แต่งตัวสวยๆพญาลำเพลิน
พี่น้องเพิ่งมารับสาวน้อยเพชรบานแท้แล้วขอให้หายจากโรคจากภัย มาเมื่อนี้ฉากนี้ขออนุญาต ยิบเอาเรื่องรับ สังเคราะห์ทองปารจนาในเวอร์ชันสาวน้อยเป็นบัตรแท้
โอ้ยได้นางได้นางขอหอมแก้มจะสองสอบจะบ่ได้บ่ขอหอมแก้มจะสองสอบจะบ่ได้บ่เราได้น้องฮับปากอะไรที่ขอน้องแต่งงานบ่ต้องยานเอินเอินนักนะบ่ต้องยานเอินนักนะขอจะสองและสองทำให้หอมแก้มแก้มเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเบิ่งแก้มเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเบิ่งแล้วมาเอินได้พอชะตาจอมประสานเจ้าอยู่บ้านเขตทินได้ได้เจ้าอยู่บ้านเขตทินได้ได้แก้มคือขาวคือนวลหักแก้มที่ดอกใจซื้อหอกจะเป็นละหัวกอดกายใจซื้อหอกจะเป็นผัวกอดกายขั้นบุญหลายได้เป็นผู้น้องผู้น้องที่หอมแก้มสู้ขึ้นตื่นแต่เช้าไอ้สิลุกมาหอมมาแต่งานแก้มใดไอ้สิหอมนักเจ้าบ่แม่นละหมอเดาเดือละบ่แม่นละหมอเดาเดือละมองออกนะว่าแก้มมาเจ้ามันดีแก้มน้องเพื่อละแก้มปีลีแก้มน้องเพื่อละแก้มปีลีแก้มเธอดีแก้มหวานเงินหวานคำแก้มเธอดีแก้มหวานเงินหวานคำได้เมียงามต้องหาเงินเก่งได้เมียงามต้องหาเงินเก่งแก้มแก้มจะแบกซื้อหอมเอาหอมเอากันหนักอาจจะสู้บ่เศร้ากันหนักอาจจะสู้บ่เศร้ากันเจ้าอาจจะสู้บ่ถอยใจลอยใส่สองพวงแก้มใจลอยใส่สองพวงแก้มแต่จะเดินมาแล้วมันละยายแก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจแก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจแต่แก้มเขาใส่ให้ผัวไปหาเงินเขาจึงเอิ้นแก้มมาเงินคือว่าเขาจึงเอิ้นแก้มมาเงินคือว่าเพื่อจะได้ดังลาขอน้องแต่งงานการหอมแก้มให้บอกว่าสำคัญการหอมแก้มให้บอกว่าสำคัญหอมแล้วไปเห็นงานเห็นให้มีเงินใส่ ให้มี น้อง ใส่
เอาครับพี่น้อง มาติดตามชมลำเพลินเต้ยเสด็จครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องฝากไว้พี่น้องใส่ซ้ำนี่
บ่แม่นละหมอเดาเดือละ
สวัสดีครับ
ว่าจะโพสหาอยู่พ่อใหญ่ลีพ่อใหญ่ลีไปไหนว่าจะโพสหาอยู่
ครับผม อ้าวขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ